สวัสดีครับปาโกสุริโยบันทาครับ รถบัสอาจารย์นักดนตรีก็มาแล้วพี่น้องครับ ตอนแรกเข้าใจว่าสิเข้าไปเช็ค เปลี่ยนปั๊มคลัตช์ปั๊มล่างปั๊มบนในโคราชแสดงบ่เข้าไปครับ ลงมาแล้วครับ คอยไต่มาแล้วครับข้ามกันแท่หน้าประมาณ 3-4 พันครับ คอย มาตามที่เขาไถ ก็ลงมาคือกันครับลงมาแบบ4บัสเลยครับก็ถือว่าลงได้อยู่ ก็บ่ถือว่ายากปานใดแต่ว่าตอนสิเข้ามานี่แหละครับยากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันทางมันขรุขระ ต้องค่อยๆครับ ค่อยๆเข้ามาครับคลานเข้ามาเอาผมก็ได้ใส่เกียร์หนึ่งเข้ามาครับพี่น้อง ได้ใส่เกียร์หนึ่งเข้ามา ได้ใส่เกียร์หนึ่งเข้ามา ว่ามันไปเฮ็ดว่ามันไปเปลี่ยนคาดบนคาดล่างในโคราชบ่เฮ็ด เข้ามาก่อนหรือเขาเฮ็ดแต่เมื่อคืนนี่ล่ะบ่ อาจารย์นักดนตรี ครับรถถุงลมก็สิประมาณนี้แหละครับโค้งเคงโค้งเคงแบบรถพญายโก้นี่แหละเอ้า เอา เอา
มาลงเคงมาก
ยกเพียงบ่ลงโค้งเคงบ่เรื่องเคงตัวนี้อยากต่ำแน่ผม จนขึ้นเกือบบ่ได้จนได้จอดแบบนี้แหละครับทางเกียร์ขึ้นมาเอา อันนั้นคือกันครับทางขึ้นมา ใครคือบ่เสียงหลงกันเสียงหลงก็คาคิ้วขาดอีกละ เอาเพิ่นสิจอดไสสิจอดหลังรถปาโกหรือสิมาเฮียข้างรถปาโก เลือกเอาครับ ของหมอ
ว่าไปไหน
หมอเอ้าบ่ใหญ่ มัน มองเงียบสงบตัวนี่ทั้งหลังนี่ เห็นไหมหลังเวทีเฮาบ่นี่ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว น่าจะจอดท้ายปาโก้หรือเปล่า ครับพี่น้องครับ พี่น้อง จอดแล้ว ปิดแล้ว อาจารย์นักดนตรีครับเฮี้ยงกัน ครับ เอา เบิ่งมันสิเปลี่ยนใจ ขึ้นมาเทิงบ่ มาสิพาไปเบิ่งที่แสดงเด้อพี่น้องเด้อ ลานแสดงในวัดครับอันนี้เฮาจอดอยู่หลังวัดครับเป็นที่หน้า ทุ่งนา ครับบักสูงเด้อพี่น้องครับนี่ครับลงมาก็บ่แม่นต่ำๆเด้อลงอยู่ถนนพุ่นไกลๆมา 4 บัสบ่ฮู้ว่ารถทีมบ่หลับบ่นอนสิเข้ามานำบ่ รถคอนวอยสิเข้ามาบ่ครับ หรืออาจบริเวณวัดอาจจะมีที่จอด
ฟ้ายังก่อน เข้าไปสาแก้วดิ นั่นแหละเขาก็ต้องผ่านนั่นอยู่แล้ว ผ่านตลาดที่ยังหมองไหน โคก ตลาดอุดมโคกอุดม ตลาดโคกอุดมบ่ โคกอุดม
เพิ่นบ่ให้เข้ามาในวัด ตามจริง แถวนี้ก็พอจอดได้อยู่นี่ ครับคันแม่นเข้ามาในวัดก็ได้
ตัวเสบียงไปไว้ในภายภาคหน้าเราก็ติดตามไปใช้
นี่ครับบริเวณนี้จอดได้เลย4 บัส
นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง
<laughs> เอ้า นี่ครับซอกนี่ก็ได้
หลายๆท่านทีเดียวที่ร่วมด้วยช่วยกันถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยไปสักนิดหนึ่งแต่ก็วันนี้ก็นะครับมีกำลังใจ
ก็น่าสิได้เข้ามาง่าย
ก็เริ่มมาตั้ง4 วันแล้วนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการก็นะครับได้ ไม่มีอะไรที่จะตอบแทน พระคุณของพ่อแม่พี่น้อง นะครับก็ไปจ้างหมอลำนะครับดังระดับประเทศนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ
เพชรบ้านแพ้งบ้านแพง นะครับมา
บ่ว่าสิหันหน้า
แสดงให้พี่น้องได้ดูชมกันวันนี้
เวทีไปทางใดก็น่าจะ
นะครับก็ต้องแม่วันนี้
หลังเวทีน่าจะอยู่นี่แหละนะ
ผมว่าอาคารสถานที่เราอาจจะคับแคบไปสักนิดหนึ่ง
หันหน้าเข้าไปทางพุ่น
ซึ่งในช่วงบ่ายเย็นๆก็ต้องขอความกรุณานะครับรถก็ให้ออกไปจอดข้างนอกเนาะเราช่วยๆกันครับ เพราะว่าคาดว่านะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เดียว ตั้งจิตตั้งใจรอแล้วนะครับไม่ได้ยิน ข่าวประชาสัมพันธ์ ถึงวัดสักน้อยว่าจะมีอะไรบ้างมหรสพในงานก็เป็นงานใหญ่นะครับงานใหญ่มากทีเดียว
ตามจริงรถบัสน่าจะให้ขึ้นมาจอดเทิงครับ
นะครับ ตั้งแต่ผม เกิดมาเลยก็ว่าได้
รถหกล้อ
นะครับตอนนี้อายุก็
ก็
67 68ปี
น่าจะได้ไปจอดล่างแล้วครับเพราะว่าเบิ่งแล้ว
มานะครับไม่มีหมอลำใหญ่ๆนะครับระดับประเทศเนี่ยมาเล่นในพื้นที่ของเรา
ครับ
ก็วันนี้ปีนี้ นะครับเป็นปีแรกทีเดียวแล้วก็จะเป็นปีที่นำร่องไปเรื่อยๆนะครับ
บ่เห็นสังกะสี
ก็ต้องขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้า นะครับพระไบดีกา สุรชัย
คือมาปุ๊บเขาลัด
นะครับ
เจ้าภาพลัด กรรมการลัดเลยครับบ่ให้เขามา
สุจิโตนะครับเจ้าอาวาสวัดสักน้อย
ตามจริงสถานที่มันก็พอได้อยู่ครับรถบัสจอดได้
นะครับก็ท่านโอ้โหเป็น หัวเรือใหญ่ทีเดียว
ตรงเมรุนี่
ในเรื่องของทางคณะสงฆ์นะครับที่ให้การสนับสนุนพี่น้องเรา นะครับท่านเข้ามา อยู่วัดของเราเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียว นะครับถนนหนทางนะครับลานปูน แล้วก็นะครับอาคารอันนี้นะครับหอเนี่ยนะครับของหลวงปู่สวง แล้วก็วิหาร
โอ้หลวงปู่สวงผมก็ว่าอยู่เห็นพระ
โบสถ์อะไรตั้งหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมา
นั่งสั่นหัวเข่า
มากมายทีเดียวนะครับผมว่าเนี่ย
หลวงปู่สวงศรีสะเกษ
น่าจะคับแคบไปเลยนะครับด้วยสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ต้องขอ
เอามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับ
อนุโมทนาแทน อนุโมทนาสาธุแทนพี่น้องบ้านของสน้อยด้วย
มื้ออื่น เอากันใหม่ว่ากันใหม่
นะครับ
ลง
ครับผ้าป่าลอยฟ้าครับ ปังแงบเกิดวันอะไรปังแงบ ถ้าท่านจำไม่ได้ก็ใส่ทั้ง7 วันเลยครับ นะครับ
งานค้าห้านขายกันหลายครับ
พี่น้องเดินไปเดินมาก็ดอกไม้ธูปเทียนทองของเราเนี่ยนะครับ จำหน่ายให้พี่น้องเนี่ยนะครับ ไม่แพงเกินไป นะครับตามที่เราจะทำได้20 บาทครับอนุโมทนาแล้วก็อธิษฐานใส่ตู้นะครับเพื่อจะ นำไปบูรณะ นะครับเป็นค่าใช้จ่ายให้กับทางของเราแต่ค่าใช้จ่ายแทบจะไม่มีเลย นะครับเพราะว่า
ว่าที่ฟังประกาศว่างานฟรีหรืองานซื้อบัตรยังบ่ทันประกาศเด้พี่น้องครับ
เนี่ย นะครับอย่าง หมอลำเนี่ยนะครับพี่น้องเราช่วยกันแล้วก็ไปหาข้าวสารอาหารแห้ง นะครับไปหลายวัน 2-3 อาทิตย์เป็นเดือน นะครับทุกชุมชนทุกหมู่บ้านในเขตอำเภอปักธงชัยก็นะครับก็พอจะได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่เก็บสตางค์นะครับให้ดูฟรี ครับก็ 2 คืนที่ผ่านมา3
ไม่เก็บสตังค์
คืนที่ผ่านมา2 คืนแรกก็มีภาพยนตร์ นะครับจอเล็กๆนะครับสมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าขายยา
โอ้งานฟรีครับพี่น้องครับสรุปแล้ว งานฟรี
นะครับ นะครับหาดูได้ยากนะครับมีที่นี่ที่เดียว นะครับหลวงพ่อท่านจัดให้ นะครับเมื่อคืนก็ลิเก นะครับสมยศลูกอ่างทอง นะครับไม่ใช่ลูกสักน้อยนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
นะครับเมื่อคืนนี้สนุกสนานนะครับตัวมา
เอา นี่ละด้านหลังเวที
หน้าเวทีก็ให้ที่เป็นลิเกโคราช นะครับซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาจากขอนแก่น
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ครับฝากไว้สำนีก่อนครับปาโกสุริโยบันทาอัปเดตสถานการณ์ครับรถบัสมาถึงครบ4 บาทเรียบร้อยแล้วครับผมครับพักผ่อนกันละครับเวทีก็เตรียมตัวที่ติดตั้งกันละครับพี่น้องครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ